สวัสดีค่ะ ไพ่มีอะไรที่อยากสื่อสารกับคุณในตอนนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ รบกวนช่วยกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้กอล์ฟกันนิดนึงนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ 1เหรียญนะคะ ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้นะ คุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากรายได้ประจำของคุณ ไม่ว่าจะมาจากรายได้เสริมของคุณ รายได้หลัก รายได้รอง หรือได้จากการซื้อขายที่ดินก็ได้เนี่ย มันมีไพ่เกี่ยวกับที่ดินเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ที่ดินผืนใหญ่ก็ได้นะคะ ที่เป็นที่ดินสวยๆ ที่ดินเทือกสวนไร่นานะคะ หรือเป็นที่ดินที่อยู่กับธรรมชาติ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะค้าขายเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรือเป็นที่ดินหรือการค้าการขายการซื้อง่ายมันจะขายคล่องอะนะคะ มันจะซื้อง่ายขายคล่องมากๆ ช่วงนี้นะ มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนมาหยิบยื่นการเงินดีๆให้คุณหรือเอาเงินมามอบให้คุณประมาณนี้นะคะ เหมือนคุณนั่งอยู่สวยๆ คุณก็จะมีเงินกินมีเงินใช้นะ มีเหมือนคนที่อาจจะมีใครบางคนน่ะเข้ามามอบสินทรัพย์ให้คุณ ในรูปแบบของตัวเงินก็ได้ หรือในรูปแบบของสิ่งของมีค่าก็ได้นะคะ หรือในรูปแบบของการที่อาจจะได้ผลประโยชน์บางอย่าง จะเป็นทรัพย์สินบางอย่างที่มีมูลค่านะคะ คุณกำลังจะมีความมั่นคงทางการเงิน มีโอกาสได้เงินได้ทองเห็นไหมเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับโชคแบบ2ชั้นเลยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคทางการเงินหรือโชคทางสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงนะคะ ตอนนี้นะ ถ้าใครคิดจะลงทุนทำอะไรนะคะ เกณฑ์ชะตาคุณมีการลงทุนแล้วจะได้ผลกำไรงอกงามมากๆนะคะ มีผลกำไรเกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะ จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความพรั่งพร้อม บริบูรณ์พรั่งพร้อมการกินการอยู่การใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ 6ถ้วย รวมไปถึงคุณอาจจะได้เงินเก่าๆ ได้ของเก่าๆ สินทรัพย์เก่าๆนะคะ แต่เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจก็ได้นะ อย่างเช่นเป็นของโบราณ โบราณโบราณที่ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าตายายรุ่นทวดนะคะ หรือของพ่อแม่ที่คุณจะได้เป็นมรดกตกทอดมาถึงคุณ แล้วเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากๆนะคะ บางคนอาจจะได้สิ่งที่เป็นในอดีตกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่ากัลยาณมิตรเก่าๆ หรือได้เจอกับเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยวัยเด็กวัยเรียนก็ได้นะ แล้วเพื่อนเก่าของคุณ คนเก่าๆของคุณ คนรู้จักเก่าๆของคุณน่ะ อาจจะนำพาเงินนำพาทอง มาให้คุณด้วย นะคะ รวมไปถึงใครที่คุณเคยให้ลูกหนี้หยิบยืมเงินทองไป มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากลูกหนี้คืนมาด้วย ลูกหนี้เก่าๆของคุณ เงินตกเบิกของคุณ หรือเงินที่คุณเคยลงทุนไปแล้วรอผลกำไรกลับคืนมา ที่มันเป็นเงินเก่าเงินแก่ตั้งนานนมแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คืนกลับมานะคะ แต่การได้คืนกลับมามันเป็นการได้กำไรด้วย ได้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ ได้เพิ่มทวีคูณขึ้นมาค่ะ งอกเงยขึ้นมาประมาณเนี้ย นะ 6 เหรียญ นะคะ คุณมีโอกาสได้เงินจริงๆ แบบนั่งอยู่สวยๆ อยู่ดีๆเงินมานะคะ หรือบางคนเหมือนเสือนอนกินอาจจะมีธุรกิจที่สร้างเม็ดเงิน ใครที่เป็นนายทุนเงินกู้ หรือใครที่ เล่นหุ้น เล่นคริปโต เทรดหุ้น นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้ใครที่ลงทุนเกี่ยวกับทอง เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับบิตคอยน์อะไรพวกนี้นะ คุณมีเกณฑ์ได้กำไรมหาศาลเลยนะช่วงเนี้ย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการช่วยเหลือ ได้เงินจากการ support นะคะ ได้เงินจากเกี่ยวกับคดีความก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับการฟ้องร้องอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ เพราะมีไพ่ตราชั่ง นะคะ มีโอกาสได้เงิน ช่วงนี้ทำอะไรจะไม่เสียเปรียบนะคะ เพราะว่าไพ่6เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของความเท่าเทียมในสำรับนี้นะ ถ้าเป็นสำรับอื่นมันจะเป็นความโดนเอาเปรียบอะไรประมาณนี้ แต่พลังงานตอนนี้คือเท่ากัน นั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีทางที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบอะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ จะมีออเดอร์ มีลูกค้า นะคะ มีผลกำไรผลผลิตอะไรเข้ามามากมายเลยทีเดียว บางคนคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากทางไกล ใครที่คุณรอเงินจากทางไกล จะเป็นแฟนทางไกล จะเป็นธุรกิจทางไกลนะคะ หรือจะเป็นธุรกิจทางน้ำนะคะ หรือจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางบกทางอากาศอะไรก็ตามแต่โลจิสติกอะไรประมาณนี้ นะคะ หรือใครที่ทำงานอยู่ทางไกลแล้วกำลังรอเงินรอเงินเดือนรอโบนัสรอเงินตกเบิกอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้เร็วๆนี้แหละ นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่กิจการธุรกิจของคุณขยับขยายเติบโตก้าวหน้า นะคะ การงานเติบโตธุรกิจเติบโต การเงินก็เติบโตไปด้วยนะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีใครเอาเงินมาหยิบยื่นให้คุณจริงๆนะคะเนี่ย บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณ มี connection ด้วยลูกค้าก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในลักษณะของคนรู้จักคนในครอบครัว นะคะ หรือลูกหนี้หรือแฟนคุณคนรักคุณ คือมีโอกาสได้เงินมีโอกาสมีคนเอาเงินมาให้อ่ะ นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปพยายามอะไรมากอยู่ดีๆได้เงิน หรืออยู่ดีๆได้โชคได้ลาภก็ได้ประมาณเนี้ย นะคะ การเงินโดดเด่นนะ คนที่มาเจอคลิปนี้ นะคะ 5 เหรียญเนี่ย มีพลังงานคนที่เขาเคยหยิบยืมเงินคุณไป หรือคนที่คุณเคยช่วยเหลือเจือจุนเขาอะนะคะ ที่ยืมเงินคุณไปนานเป็นหลักปีละ หรือหลายเดือนแล้วอะ แล้วยังไม่ได้ดอกเบี้ยก็ไม่ได้ ทุนก็ไม่ได้คืนนะคะ ต้นก็ไม่ได้ ดอกก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะเอากลับมาคืนคุณ ทบต้นทบดอกให้คุณ เป็นเงินก้อนใหญ่ นะ รวมไปถึงใครที่คุณกำลังรอนะคะ รอในเรื่องของเงินตกเบิก ผลกำไรอะไรก็ตามแต่นะคะ ตอนนี้กำลังติดขัด กำลังฝืดเคืองนะ บางคนเหมือนคนที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น พึ่งมีคนอื่นมาขอความช่วยเหลือพึ่งพาอีก ประคับประคองคนอื่นอีก เหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะ เดี๋ยวสถานการณ์การเงินคุณจะดีขึ้นนะคะ คือคุณจะได้เงิน บางคนอาจจะได้เงินจากการขายของเก่า สมบัติเก่า ทรัพย์สินเก่าๆ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ มีเกณฑ์ได้เงิน 3 เหรียญนะคะ รวมไปถึงบางคนนะ ภายในช่วงระยะเวลา 1-3 เดือนนี้ คุณจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์ให้กับคุณ นะ โดยเฉพาะใครที่คุณมีการลงทุนร่วมหุ้น กับเพื่อนคุณ กับคนรักคุณ กับครอบครัวคุณ หรือรอเงินปันผล ในการลงทุน คุณกำลังจะได้ ส่วนแบ่งผลประโยชน์ นะคะ ได้ผลกำไร หรือได้ดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้ จะมีโอกาสได้ รออีกไม่นาน หรือจากการลงทุนของคุณนั่นแหละ นะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุน ค้ำจุน support คุณ ช่วยเหลือเรื่องการเงินกับคุณด้วย นะคะ รวมไปถึงบางคนคุณจะมีเกณฑ์ได้ลงทุนร่วมหุ้น กับคนรู้จัก นะคะ ที่จะสามารถทำให้คุณ มีช่องทางทางการเงินเข้ามา บางคนน่ะ คุณจะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางมากๆเลย ประมาณอย่างต่ำๆนะ 2-3 ช่องทางที่มีโอกาสสร้างเม็ดเงินให้กับคุณ นะคะ ไพ่เดอะมูนนะคะ รวมไปถึงบางคนคุณอาจจะ มีโชคจากความฝันได้นะ ใครที่คุณแบบฝันนอนกลางคืนแล้วคุณฝันเห็นเลข หรือฝันเห็นอะไรบางอย่างแล้วเอามาตีเป็นตัวเลขอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์ที่จะนะคะ มีโชคทางการเงินด้วยจากความฝัน 8ไม้เท้านะคะ จะมีเกณฑ์ขยับขยาย มีเกณฑ์การเติบโตหรือกำลังจะได้รับการติดต่อ จากคนที่เขาจะนำเงินนำทรัพย์สินนะคะ เข้าของมาให้คุณเนี่ยแหละ หรือรวมไปถึงนะคะ ไพ่8ไม้เท้าก็เป็นในเรื่องของการเจริญเติบโตในธุรกิจ ในกิจการที่คุณทำอยู่ได้เช่นกัน นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการค้าการขายก็จะพูดง่ายๆเลยว่า เป็นกราฟที่แบบขาขึ้นน่ะ การซื้อการขายลูกค้าเยอะ นะคะ รายรับเข้ามาเยอะ ได้ผลกำไรนะคะ มากมาย นะ มีการเติบโต ในกิจการในธุรกิจเติบโตทางการเงินมีความมั่นคงมากขึ้น หรือใครที่ทำธุรกิจอยู่จะมีโอกาสขยายแตกแขนงหลายสาขา ใครที่ทำงานเกี่ยวกับระบบแฟรนไชส์ นะคะ มีโอกาสที่สาขาของคุณจะขยับขยายเป็น 10 สาขา เป็น100 สาขา นะคะ เป็นพันสาขาอะไรประมาณนี้ นะมีเกณฑ์เติบโตขึ้น หรือมีเกณฑ์ได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่สร้างมูลค่าทางการเงินให้คุณ 2 เหรียญเนี่ย คุณจะหมุนสะพัดมากนะ ช่วงเนี้ย มีเกณฑ์หมุนสะพัดในเรื่องของการเงิน มีเงินหมุนเวียนเข้าบัญชีมากเลยในแต่ละวัน นะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงมากๆเลยนะ ช่วงเวลาเนี้ย คุณมีโอกาสที่อาจจะได้เดินทางไกลด้วยเช่นกันนะ เพราะมีไพ่การเดินทางไกล แต่การเดินทางไกลของคุณมันจะเป็นการนำพาคุณไปสู่อนาคต หรือนำพาคุณไปสู่การเติบโตทางธุรกิจหรือทางการเงินนะคะ หรือการเดินทางไปดูงานนะ หรือการเดินทางไปสร้างธุรกิจในที่ไกลๆ ไกลถิ่นฐานบ้านเกิด เราจะมีความโชคดี หรือใครที่คิดที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งช่วงนี้ดีมากๆนะคะ การขนส่ง การทำธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับการเดินทาง หรือเกี่ยวกับโลจิสติกอะไรประมาณนี้ การขนส่งบรรทุกทุกประเภท จะดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ดวงคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน นะคะ มีเงินเข้าไหลมาเทมาหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา นะคะ ไม่ขาดสายเงินจะไม่ขาดมือนั่งอยู่สวยๆเงินก็เข้ามาเองอะนะคะ มีเหมือนกับรายได้เข้ามาตลอดเวลาประมาณนี้ นะคะ น้อมรับคำทำนายกันไปนะ โชคดีมีความสุขค่ะ